หนึ่งในทรัพยากรที่มีค่าอันดับต้นๆของโลกคือน้ำมัน ด้วยเป็นเชื้อเพลิงและวัตถุดิบสำคัญที่คอยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคมนาคมขนส่ง การผลิตสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้แต่ละประเทศ และทำให้เศรษฐกิจโลกเติบโตว่ากันว่า ใครที่มีน้ำมันมากที่สุด ย่อมมีความได้เปรียบทางด้านเศรษฐกิจและเป็นอภิมหาเศรษฐีโลก แล้วประเทศใดล่ะที่มีน้ำมันมากที่สุดในโลก จากรายงาน บี พี Statistical Review of World Energy สองพันสิบเก้า ได้รวบรวมข้อมูลประเทศที่มีปริมาณน้ำมันสำรองที่พิสูจน์แล้ว Proved Reserve ประจำปี สองพันสิบแปด เอาไว้ มาดูกันว่า ห้า ประเทศที่มีน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลก มีประเทศใดบ้างและทรัพยากรอันมีค่านี้ได้เปลี่ยนแปลงสภาพเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ อย่างไร ห้า อิรัก ปริมาณน้ำมันสำรอง หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย ล้านบาร์เรล เศรษฐกิจของอิรักพึ่งพาการส่งออกน้ำมันดิบเป็นหลัก โดยคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของประเทศ จึงต้องเพิ่มกำลังการผลิตและการส่งออก โดยในปี สองพันสิบแปด สามารถเพิ่มกำลังผลิตน้ำมันดิบได้เฉลี่ย สี่จุดหก ล้านบาร์เรลต่อวัน มากที่สุดเป็นอันดับสามของภูมิภาคตะวันออกกลาง พร้อมกับติดตั้งทุ่นรับน้ำมันดิบในอ่าวเปอร์เซียเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มปริมาณการส่งออก ส่งผลให้ปี สองพันสิบแปด มีรายได้รวม ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ สี่ อิหร่าน ปริมาณน้ำมันสำรอง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านบาร์เรล การค้นพบบ่อน้ำมันแห่งใหม่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ ช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า อาจทำให้อิหร่านมีปริมาณน้ำมันสำรองเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม เนื่องจากน้ำมันที่พบใหม่มีจำนวนถึง ห้าจุดสาม หมื่นล้านบาร์เรล หรือคิดเป็นราว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำมันสำรองที่มีอยู่ อย่างไรก็ตาม จากสถานการณ์ความขัดแย้งที่มีต่อสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นกรณีการฝืนข้อตกลงนิวเคลียร์ปี สองพันสิบห้า หรือมาตรการตอบโต้ที่มีต่อการลอบสังหารนายพลคาเซม สุเลมานีผู้นำอันดับสองของอิหร่าน เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ ทำให้ตอนนี้ อิหร่านมีรายได้จากการส่งออกน้ำมันลดลง สาม แคนาดา ปริมาณน้ำมันสำรอง หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาร์เรล น้ำมันเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของแคนาดา สร้างรายได้คิดเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปี สองพันสิบแปด โดยมีประเทศสหรัฐอเมริกาและทวีปยุโรปเป็นคู่ค้าสำคัญ ปัจจุบันอุตสาหกรรมการผลิตน้ำมันดิบประสบภาวะชะลอตัว เนื่องจากราคาน้ำมันดิบทั่วโลกตกต่ำ ขณะที่ต้นทุนการผลิตในแคนาดายังคงสูง ทำให้บริษัทผลิตน้ำมันเอกชนหลายรายประสบภาวะขาดทุน จนต้องเคลื่อนย้ายแท่นขุดเจาะไปยังสหรัฐอเมริกา เพื่อลดต้นทุนการผลิตและส่งออกน้ำมันได้ง่ายขึ้น สอง ซาอุดีอาระเบีย ปริมาณน้ำมันสำรอง สองแสนเก้า หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาร์เรล ข้อมูลจาก บี พี เผยว่า ซาอุดีอาระเบีย สามารถผลิตน้ำมันดิบได้ถึง สิบสองจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวัน ในปี สองพันสิบแปด ทำให้เป็นประเทศผู้ผลิตน้ำมันดิบรายใหญ่อันดับ สอง ของโลกที่สร้างรายได้จากการส่งออกมากที่สุด ด้วยมูลค่ากว่า หนึ่งจุดแปด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ทว่าในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ซาอุดีอาระเบียเปิดฉากสงครามราคาน้ำมันกับรัสเซีย เนื่องจากรัสเซียชาติพันธมิตรกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน โอ พี อี ซี ไม่ปรับลดกำลังการผลิต หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวัน ตามข้อตกลงใหม่ เพื่อพยุงราคาน้ำมันไม่ให้ตกต่ำหลังโรคโควิด สิบเก้า กระทบต่ออุปสงค์น้ำมันทั่วโลก ซาอุจึงตอบโต้ด้วยการปรับลดราคาขายน้ำมันดิบอย่างเป็นทางการ โอ เอส พี ให้กับทุกทวีป เพื่อชิงส่วนแบ่งค้าน้ำมันจากรัสเซีย พร้อมกับประกาศเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเต็มสูบตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันยี่สิบ เป็นต้นไป เหตุการณ์นี้ผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกทันที ทั้งดัชนีตลาดหุ้นที่ร่วงลง ราคาทองคำตลาดโลกพุ่งสูงขึ้น หรือผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐร่วงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ หนึ่ง เวเนซุเอลาปริมาณน้ำมันสำรอง สามแสนสามพันสามร้อย ล้านบาร์เรลประเทศที่มีน้ำมันมากที่สุดในโลก แม้เวเนซุเอลาจะมีปริมาณน้ำมันสำรองมากที่สุด และมีรายได้จากการส่งออกน้ำมันเป็นหลัก โดยคิดเป็นมูลค่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากการส่งออก หรือคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รัฐ แต่ทรัพยากรอันมีค่านี้กลับไม่ได้ช่วยให้คุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกวันนี้ดีขึ้น เพราะการดำเนินนโยบายเศรษฐกิจที่ผิดพลาดมาหลายสิบปี ผนวกกับยังมีปัญหาการเมืองในประเทศเรื่อยมานำมาซึ่งวิกฤตทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง หนำซ้ำในปี สองพันสิบเก้า สหรัฐยังประกาศคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันแห่งชาติของเวเนซุเอลาเพื่อตัดรายได้จากการส่งออกน้ำมัน เป็นการตอบโต้การเลือกตั้งประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ไม่โปร่งใส ตามมาด้วยการที่กลุ่ม โอ พี อี ซี มีมติให้ประเทศสมาชิกปรับลดปริมาณการผลิตน้ำมันดิบ ก็ยิ่งซ้ำเติมให้ประเทศเวเนซุเอลาอยู่ในสภาพย่ำแย่มากขึ้น จากประเทศเศรษฐีน้ำมันที่ร่ำรวยกลับกลายเป็นประเทศที่ยากจน ประชาชนอดอยาก จนแทบจะเรียกได้ว่าน้ำมันกลายเป็นสิ่งไร้ค่าสำหรับพวกเขาไปแล้ว